สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนชั่นนะครับซึ่งจะมีการจัดพิธีการประสาทปริญญาบัตรครั้งที่ 20 ขึ้นโดยจะมีการจัดทั้งสิ้น 2 วันด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันซ้อมนะฮะในวันแรกนี้จะมีพิธีการซ้อมรับปริญญาบัตรนะครับและพิธีการสวมฮูดและรำลึกความเป็นบัณฑิตครับ
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่น
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าหอประชุมแล้วนะครับพิธีการสวมฮูดและการระลึกความเป็นบัณฑิตกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
ด้วยศรัทธาสร้างปัญญา ก้าวไกล มหาวิทยาลัยเนชั่น
กายต่างกายแต่ดวงใจ เดียวกัน
รักในการสร้างสรรค์สุขใจ
ท่านผู้บริหาร คณาจารย์ บัณฑิต มหาบัณฑิต แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน พิธีสวมฮูดและรำลึกความเป็นบัณฑิตในวันนี้ ถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่พิธีประสาทปริญญาบัตรครั้งแรกในปีการศึกษา 2534 โดยที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของชุดคุย ที่ได้แสดงถึงวิทยาฐานะทางการศึกษา ของทุกท่านในที่ประชุมแห่งนี้ ชุดครุยที่ทุกท่านสวมใส่ในวันนี้เป็นไปตามแบบตะวันตก ลักษณะจะเป็นชุดครุยแบบคลุม เนื้อผ้าสีดำ ด้านหน้าตกแต่งด้วยแถบกำมะหยี่ สีแยกตามแต่ละหลักสูตร ส่วนรอบแขนติดแถบสี ปริญญาตรีข้างละ1แถบ ปริญญาโทข้างละ2แถบ ประดับด้วยเข็มตราสถาบันที่หน้าอกด้านซ้าย ส่วนฮูดหรือผ้าคล้องคอ มีลักษณะเป็นปกเสื้อรูปสามเหลี่ยม สวมทับด้านหลังของชุดครุย สีแยกตามแต่หลักสูตรที่บัณฑิตแต่ละท่านจบการศึกษา หมวกปริญญา มีรูปทรงสี่เหลี่ยม คล้ายรูปทรงของหนังสือสีดำ ปลายหมวกมีพู่ประดับ ก่อนที่เข้าสู่พิธีประสาทปริญญาบัตร จะจัดให้พู่อยู่ทางด้านขวา และเมื่อรับปริญญาบัตรจากที่ประชุมแล้ว บัณฑิตจะจัดพู่ให้อยู่ทางขวาหมวก เนื่องจากพิธีประสาทปริญญาบัตรเป็นพิธีอันทรงเกียรติที่ปฏิบัติมาช้านานจนเป็นประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเพื่อเป็นการให้เกียรติแก่พิธี ท่านผู้บริหารคณาจารย์ จึงได้จัดพิธีสวมฮูดและรำลึกความเป็นบัณฑิตในวันนี้ เพื่อให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกท่านดูสง่างาม เรียบร้อย สมเกียรติแก่ศักดิ์และสิทธิ์แห่งปริญญาบัตรทุกประการ พิธีผ่ากระบอกไม้ไผ่ออมสินเป็นพิธีที่สืบทอดกันมากว่า 20 ปี โดยเริ่มต้นในปี 2534 ซึ่งตรงกับพิธีประสาทปริญญาบัตรให้แก่บัณฑิตรุ่นที่ 1 ของวิทยาลัยโยนก ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการฝึกให้บัณฑิตรู้จักออมเมื่อสำเร็จ ไปเป็นบัณฑิต ในการทำโครงการเงินออมกระบอกไม้ไผ่เป็นโครงการของสมาคมศิษย์เก่าที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยโดยก่อนสำเร็จการศึกษาจะได้แจกกระบอกไม้ไผ่ออมสินซึ่งทางสมาคมศิษย์เก่าได้จัดทำออมสินที่ผลิตจากกระบอกไม้ไผ่โดยเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านในอดีตการ เพื่อให้บัณฑิตและมหาบัณฑิตได้นำกลับไปเก็บไว้ที่บ้านที่ทำงานโดยนำเศษเหรียญสลึงเหรียญ50 สตางค์เหรียญบาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทที่ได้จากเศษเงินทอนค่าขึ้นรถเมล์ค่าซื้อของรวบรวมไว้ในกระบอกออมสิน โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือเมื่อถึงวันรับปริญญาบัตรจะได้นำกระบอกไม้ไผ่ออมสินกลับมาเพื่ออุทิศเป็นทรัพยากรที่จะได้ใช้มอบเป็นประโยชน์แก่สมาคมศิษย์เก่า ถึงแม้เงินออมจากกระบอกไม้ไผ่จะเป็นเงินเพียงน้อยนิดแต่อาจเมื่อรวมกันอาจเป็นเงินก้อนใหญ่ซึ่งจะทำให้มีส่วนหนึ่งและร่วมกันในการสนับสนุนกิจกรรมของรุ่นน้องๆของพวกเราและสาธารณะต่อไป ขอขอบคุณบัณฑิตและมหาบัณฑิตทุกคนที่มีส่วนร่วมในการอุทิศทรัพยากรครั้งนี้ขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยที่ประสาทความรู้ประสาทวิชาในการประกอบอาชีพแก่พวกเรา และขอเรียนเชิญท่านอธิการบดีได้โปรดเป็นประธานนำผ่ากระบอกออมสินไม้ไผ่ขอกราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์ดร.วันชาติครับผู้บริการหลักสูตร ปริญญาโทนะครับ ขอบคุณครับวันนี้เสร็จสิ้นพิธีสวมฮูดและรำลึกความเป็นบิดพร้อมกับพิธีผ่ากระบอกออมสินไม้ไผ่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเจอกันที่อีกครั้งหนึ่งในเวลา 13:30 น.ขอกราบขอบคุณครับ